หมายถึงว่าถ้าแบบ
แบบ
อยากจะฝึกอะ เส้นทาง pro player มันต้องขวนขวายมากเลยว่ะเหนื่อยนะเว้ย จริงๆไอ้ที่แบบว่าบางคนมันเล่นกันจนเสียการเรียนหรือว่าเสียงานเสียการนี่มันเรื่องจริงนะเว้ย บางทีอะแบบช่วงเริ่มต้นนะ
ใช่
แบบ ไอ้เฮียอยากเก่งไหมก็ต้องเล่นเยอะๆอะแบบ เยอะไอ้ที่นี้คือแบบเอาง่ายเองนึกง่ายๆนะเมื่อก่อนพี่ stream PUBG วันละ12ชั่วโมงยุคสมัยตอน มิดกำแพงมิดเบอร์ลินอะยุคนั้นอะคิดง่ายๆพี่ stream วันละ12ชั่วโมงเดือนหนึ่งแม่งแบบ
อ่า
stream ไปเกือบ200กว่าชั่วโมงอะ คือเยอะมากอะเดือนหนึ่งอะ เออคือพี่เล่นเยอะสัสๆอะ10 ถึง 12 10 ถึง 12 8 ถึง 12อะไรเงี้ยแบบโอ้โห เล่นใน PUBG อะนึกภาพอะ จนทุกวันนี้พี่แบบมีชั่วโมงบินอยู่ประมาณ17,000อะ คือมันถ้ามองย้อนกลับไปคือแบบกว่าจะมี17,000อะคือเล่นมาเยอะมากมากอะ
โอ้โห
เออ
ตีหลังสามตัว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมก็ซ้อมซ้อมทุกวัน
น่า
อืมแล้วมันจะต้องแบบเสร็จปุ๊บแบบมันเหมือนแบบ นั่งจำเรื่องใหม่ๆไอ้เหี้ยปืนพก แบบเออวันนี้ เวลาเล่นอะนะจริงๆแบบทฤษฎีการคิดมันคือแบบนี้เลยเว้ยแบบ เราตายเพราะอะไร จำแล้วก็แก้ไขแล้วก็เอาไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแบบแม้กระทั่งการกดพับบิกอะมัน วิธีคิดหรืออะไรมัน ว่าพี่ว่ามันเครียดว่ะแต่ว่ามันก็สนุกนะ ช่วงที่แบบว่าเรากำลังสร้างอะมันเหนื่อยนะแต่แบบ เราสนุกอะเห็นปะ เพราะแบบถึงพี่จะบอกว่าเออแม่งเส้นทางกว่ามันจะไปถึงกว่ามันจะแบบต้องซ้อมมันเยอะจริงแต่แบบก็สนุกนะ แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบไม่สนุกอะเมื่อก่อนอะ แต่ของพี่มันทำมา15 ปีแล้วไงมันอยู่ในจุดที่แบบเคกูก็เบื่อเป็นนะอะไรเงี้ย โดดหน้าต่างเข้าบ้านนี้ละ ตัวบ้านฟ้า
เพื่อนผมน่าจะหลุด
เก็บฟาร์มต่อด้วย
เพื่อนผมน่าจะหลุดดิ เงียบเลยน่าจะหลุด ข้างหลังสามตัว
โอเค
เฮ้ยเลย ก็ว่าอยู่เงียบจัง
มัน error มันก็เด้งออก
พี่มองอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเองอยากเป็นจริงใช่ไหมเองทำให้มันมีความสุขแล้วก็เล่นให้มันแบบเต็มที่อะ
อืมบ้าน มาสองมีตัวนึง
อย่าถึงขั้นไปกดดันตัวเองอะ น่าจะทำให้ตัวเราแบบ อุ้ย
เอ้ยมาสองน้องเหรอพี่
เออ mark หนึ่งนะ mark หนึ่ง mark หนึ่ง
โอเคโอเค
มีตัวมีสองตัวอยู่ในบ้านเดียวกัน
หลัง อุ้ยหมวกหายเลย มีแป๊บนึง
ชุบกันละมันมาพี่ชุบกันละ โคสัก ต้องรีบมานะเรามาตัวขวา อยู่ตรงอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
เอ้าไอ้
เฮ้ย
สวย
ทำยาแบบ
โอเคพี่
หลังบ้านมาซ้ายมือเลยนะ
มาปุ๊บกระโดดปั๊บ
อันนี้ พี่ชุบแป๊บ
ขับรถมา
เหี้ยแล้วนะ ไอ้เขาแบนที่เลยวะ เฮ้ย ตัวช้าเหรอ
โอ้ย
อยู่ไหนอะ
เกมค้างใช่พี่
อยู่บ้านเองเหรอหรือว่าไง
อ่าบ้านข้างๆอะ บ้าน
ถึงบ้านเองยัง
บ้าน
คานมาคานมาคานมา
จะไปชีดนะ บ้านผมชีดนะลอง
อยากจะไปดันเขา
เออบ้านคู่มาตัวหนึ่ง
สามตัวเลย
เจ็บนะกู บ้านน้องหูน็อกเอ้ยบนดาดฟ้าบนดาดฟ้า เจ็บบนหลังคาเลย เจ็บตรงที่กำแพงเจ็บ น็อก
ข้างบนข้างบนพี่ข้างบนหลังคาเลยพี่กิน
เออ เนี่ยตัวชุบน็อก
ฝั่งบ้านบอสมีสองสามตัวเลยนะพี่ระวังนะ
โอเค
อืม
เกมหลุดทีเดียวกระตุก วัด
ไม่โดนหลังคายิงเหรอ
ไม่ผมยิงคนหลังคา
มาโดนไปแล้วพี่
หลังคาใช่ปะ
ใช่ใช่มาร์คสองเลย
หมดแล้ว
ฟังผมเดี๋ยวฟังผม
<coughs> ความยาแบบ โอ้โหชุบได้ชุบได้น้องสบายมาก
มาได้
ใกล้เองปะหรือว่าไม่ใกล้ เฮ้ยหลังบ้านพี่ น่ามีนกฮูกอีกตัวปะ
มันลงร่องปะ
ไม่ชัวร์กันปะ เอ้ย เหมือนบ้านนี้เทคหนึ่งในบ้านที่ว่าหูไม่ฝาด
หนึ่งใช่
เออคิดว่านะคิดว่าเหมือนได้ยินเสียง
ใช่ใช่ชั้นบนพี่ชั้นสอง
อ่ะชั้นสอง
พี่เล่นให้เดี๋ยวพี่ไฟกัน ระวัง ห้องไหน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 
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกพี่ข้างนอก
ชั้นล่างพี่
ห้องห้องห้อง
ข้างนอกข้างล่าง
กูโหดที่อะไรมาวะเนี่ย
เดี๋ยว ถามมีจัด
เออ ที่กูโหดที่อะไรมาเนี่ย เนี่ยสุดไปละช็อตนี้
เกือบแห้ง
จะยิงใครเป็นตายทุกคนกู
ไอ้บอสทำมิงจัดเลย
นี่ศพเองปะใช่ปะศพเนี่ย
ใช่พี่
โอเค พี่ชายลืมเออว่ะไอ้เฮียป๊อกไอ้เฮียโทษทีว่ะวันนี้กูแม่งมันกับ PUBG จัดเลยว่ะจากใจเลย ไอ้เฮียมึงต้องเห็นกูเล่นวันนี้ป๊อกคือมันแบบ พี่อยากบอกมึงว่ากูไลฟ์ที่ติเฮี้ยวันเนี้ยกูแบบ
ดิ
เอาง่ายกูยิงอ่ะทั้งคืนอ่ะแบบ
ยิงเป็นน็อกจริง
หลายร้อยตัวแล้วเนี่ยที่กูเล่นมาเนี่ย กูยิงแบบ โหแบบ คือมันคือวันที่กูลั่นที่สุดในชีวิตมั้งวันนี้ไอ้เหี้ย18 คิว15 คิว15 16 คิว12 คิว17 คิวอ่ะแบบโอ้โหมึงเฮ้ย กูยังไม่หยุดยิงเลยเนี่ยดูตานี้ดิ
เจอดาคุณน้องบอกไงพี่
เฮ้ยแต่คุณเอาพี่ทิ้งไว้นะ ในศพอ่ะ
อยู่บ้านไหน
นึกแป๊บ
จำได้ไหมเอ่ย
ลองไปชี้ศพตรงนี้นิดหนึ่ง
มีคนมาพี่ หลังบ้านนี้
เอ้ยใช่เหรอไปนึงกำลังไม่ไป ถ้าเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเองตบเองหลบได้เองรีบหลบกันนะพี่กำลังวิ่งไป ในบ้านส้มเลยนะ
ใช่ข้างหลังบ้านผม
โอเคโอเค
เขียนว่าวิ่งมาตัวเดียว มันน่าจะเข้าบ้านไง
แถบซ้ายไม่เจอใคร ระเบียงนอกชั้นสองโว้ยรีบวิ่งไปหน่อย บ้านนี้ เข้าไปข้างในละ เห็นตัวเดียวหมวกดำ
ชั้นสองใช่พี่
ใช่ฮะล่าสุดล่าสุดนะล่าสุด ไปห้องลึก ขาวขาว เหี้ยบอสไอสัตว์เกือบอยู่นั่นนะ เกือบไปมึง
เรื่องหก
ดีนะกูมา
ไอเดียจะไม่ได้เล่น
มันแบบว่าเข้าข้อ
เมื่อกี้มันโดนสองมันยิง
อยู่พี่นั่งดูอยู่เปิดดูตลอด
นี่มันยิงโดนนะ
เนี่ยมัน กูมันไปหน่อยดิป๊อกวันนี้โทษทีวันน้อง
ครับ
ได้ปืนใหม่นะดับแล้ว เฮียน้องเราอยู่นู่นเลยวะไปเอารถก่อนไหม เดี๋ยวเราชุบมาแล้วไอ้สัตว์แต่แม่งอยู่ไกลจัดเลยวะ
ตรงนี้ขี่
แล้วแม่งเป็นใครวะเนี่ยเฮียตัวเดียวเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
พี่มียาน้ำแบ่งวะ
21 กับ 14มีอ่ะ
ดิทิ้งกันดิ
เอาปะ
เฮ้ยขึ้นไปทางนี้ไม่ได้
14 กับ 21เสียงประมาณเมืองน้ำ เออใช่ ไม่เห็นปะ ตรงขวา เดี๋ยวพี่ดับเครื่องไปนะ
โซ
เข้ารถฮอกว่ะเสียงอะ แล้วก็บ้านนี้
พี่ คนตัว
เมืองน้ำน็อก
ข้างบนมีข้างบนมีพี่ข้างบนข้างบนเลย
น็อก
โอเค
แล้วก็หลุมนี้
ตรงนี้
เออพี่หายิงตัวข้างในอยู่
มันเป็นสโมกชุบกันแล้วมั้ง
เออใช่ใช่
แป๊บนึงนะ
อ๋อวิ่งกำแพงนี้ โอ้พี่ว่ามันหนีป่ะ ไม่แต่พี่ว่าปล่อยมันก็ได้เนอะเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันจะชุบเพื่อนก็เดี๋ยวค่อยไปยิงมันต่อในวง ให้มันชุบได้เฮียวงโคตรไกลเลย ทำลายรถมันก่อน ตัวรถฮอกไปไหนแล้ววะ
พี่ขึ้นคิวยังสามตัวนั้นหรือว่าไม่ชุบกันแล้ว
เออชุบไปแล้ว อะ ไอฟิลรอดไปน้อง
รอดพี่รอดรอดรอด
โอเคพวกพี่กันเข้าไป ระหว่างทางมันต้องแวะดิ เจอพอดี <coughs> ชิวๆพี่ ไอ้เหี้ย แปะเดินนี้เดินยิงต่อเลย ไอ้พวกนอกวงก็ตามมา เอายิงกันนอกวงเราก็ไปซัดต่อ
ทำไมกูไม่เอาไปเอารถ
17 กับ 3วะระเบิด ไหนวะเนี่ย
วิญญาณยังชุบกันอยู่เลยพี่
ฮะ
วิญญาณยังชุบกันอยู่เลย
เออ วาย
ที่มือมาอีกแล้วข้างหน้า
3G ไม่เจอใคร บ้านส้มลูกโลกก็ไม่เจอใคร เองส่งพี่ไปใช้ 3G ดิ แล้วเองก็ขับตามมา เราจะดักเอาง่ายเราจะดักไอ้เฮียตีนอกวงอะ
ไม่ดักข้างหน้า
โอเคตรงพี่เคลียร์หมด 3G เคลียร์ โอเครอเลยเดี๋ยวก็มีคนวนมาไหม
รถยาวมาแน่
เฮ้ยบ้านนี้ว่ะ ออกมาพี่ตัวหนึ่ง
ไม่น่ามาแล้วมั้ง มันจะไปไหน เป็นตี้กับพี่จีน
ไอ้เฮียโดดยัดหลุม หลุมนี้หลุมมาพี่มีตัวหนึ่ง
ไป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 
อยู่ในหลุมเลย
เจอมีรถปะ
เว้ย
ไปไปไป
หลุมเนาะ อยู่ในหลุมเลยไป ตามเสียงปืนเลย
เฮ้ย เอา
สโมกให้หลุม
บอก
ขึ้นมา ต้นไม้นี้ เจ็บแล้วต้นไม้อะเอ็งฉีกยิงได้นะ สวยน้อง
เอาไป
ในหลุมอีกในหลุมอีก
ตัวไหนยิงมาวะน่ะ
ไม่รู้
น็อกโซนเหรอ
เฮ้ย
รถมา
อะไรนะ
ไม่ใช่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 
นี่มันเข้าไปข้าง
บ้านหน้าพี่เคลียร์
เฮ้ยซ้ายมี ซ้ายไหนวะ
หลุมน็อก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 
ผมมาจะหลุมดิ
มี option ไหมมี option ลงหลุมปะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไอ้เฮียพี่ไม่ไหวแล้วซัด
มีพี่มี
โดดดิโดดดิ
แม่งเลย เฮียโผล่มายิงกูตาย smoke ไอ้สัตว์ เออ ไม่ระเบิดปะ smoke วะ เออหมด
หมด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 
เอ๊ะเหี้ย ตายยากตายเย็นเหลือเกินไอ้สัตว์แล้วยิงหัวกูทุกเม็ดไอ้บ้านี่
หมวกหายเลยนะ
เออ
เหลือสองตัวอยู่ไหน
นี่เสียงปืนด้านซ้ายเมื่อกี้ฝั่งเนี้ยเนี่ยนั่นไง
มามามา
อ่ะอีกเหรอ
ครบแล้วสองตัวเลย
โอเค
เอานี้
อัพยาก่อน ไม่ได้พี่
สองตัวอยู่ฝั่งหน้าพี่ ต้นไม้วิ่งหนี
เยอะ
แล้วคนหนึ่ง
หลังที่90
แล้วต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ จะวิ่งลงมาต้นไม้โคตรสร้างเลย อยู่ในหน้าพี่ เจ็บมาก
อืม
พอเลยเออ
โอเค
ยิง
แล้วก็ยังแชมป์อีกไอ้สัตว์ค่ำคืนนี้ อือ ไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ได้คิวเลยตอนนี้